เบิ่งไว้ดาวเดิมพรเดือน นา นายวิจารนายไล่นายลุ่มเจ้านั่นตายไปแล้วเถือ ไฟเผา ร่างตัว เจียมบัดนี้นั่นเหลือแต่คนอาทิตเหลือ แต่ห
ตอนนี้กำลังูเชิญวิญญาณจ้ะ
ผ่ามเจ้าค่อยม้วนลูกของเจ้าหลานของเจ้า
อุทิศส่วนกุศล ให้ญาตินะคะ ของสาวพรเจริญผ้าลอกค่ะ
เอาไว้ทา ลำเนีย
ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านอ่าพนักงานแจกก็เริ่มแจก
นะบาดบ้านเพื
พนักงาน่แจก
นไปให้ก็ยังหูกับเต้ามาบาดบ้านเพิ่นนาไปหน้าก็ยังมีเต้าควงบาดว่าดวงวิญญาณเจ้าจักสิไปดงดาว ทางใด มี ที่เลี้ยงค่อยมือนั่นมือนี่เมียนค่อยแล้วก็เป้าดาวเดียน
แม่ครัวจ้ะ ฝั่งแม่ครัว
นา เอินหาดวงวิญญาณ นายวิจารหาวง นายไล่วงจันท่านายลมวงจันทา นาว่า มา มากินข้าว ในภาเวนลูกหลานญาติพี่น้องได้ตกแต่งมีทั้งแกงบามต้มของหวานสมนาพว
หมดละ มีอีกไหม น่าจะมีอีกอยู่เออฝั่งแม่ครัวด้วย
งสุนเนียวมีทั้งปลาปนปิ่งผสมจำแก้วบอนเมื่อนี้ญาติพี่น้องได้ตกแต่งความพลาทรงกุศลผลทานแก่ มา
รับหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านจ้ะผู้ใหญ่บ้านรับหน้าที่ตีฆ้องจ้ะ
ดวงวิญญาณ
ผู้ใหญ่บ้านรูปหล่อ
นายวิจาร นายไล่นายลมถ้าได้ยินเสียงเดินอย่ามัวเพิ่งสาดยวน
มาจากคน
มีทั้งหมอ
มาสาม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 
นพร้อมสาดเสื้อ มีเครื่องตกแต่งไว้
สามคนจ้ะ
มีผ้ามีไหมมาเดิ
สวัสดีค่ะ
น ดวงวิญญาณนายวิจาร
มาเมื่อเช้านี่ฮอนเมื่อเช้านี่จ้า
นานาเออในเมื่อนี่ลูกหลานได้ตกแต่งคันผ้าเว้นเช่นประสินตา
แจกชาเย็นหลานชายแจกชาเย็น เดิมจ้า
มากินข้า
อย่ากินแต่น้ำปลาหลาย
วสังฆทานอีกเมื่อเอื้
อ่า
อนกินข้าวแล้วก็อย่าลืมอย่าสะลืมกันลืมน้ำตาแล้วจังไปไป
พ่อบอกคบกันหรือยัง ครบแล้วบ่ เอาอันนึง
ในตอนนี
เออเดี๋ยวไปเอามาให้อีกจ้าเอาก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาอีกเด้อยังมีอีกไหม
้นั่นญาติพี่น้องวัตถุไทยทานนั่นเป็นของที่ล้วน
อาหารแม่ครัว อาหารจานเดียวคักคักพุ่นอ่ะ
ถวิให้ แม่นใส้
โอ ย โพดโพบักโม่บักแตง
นะ ให้เจ้าไปซื้อจ้างขึ้นอยู่ถึงสวรรค์อีกแพ่พันอาพรอาเป็น
หนึ่งเขาค่ะ
นะสิ่งและท่านก็จะเว้นกบายสีให้หนีไก่ชาติต่อไก่ไผ
หอมห่วยห่วย เขา เขาเมืองอุบลเขาเมืองอำนาจเจริญจะหอมมากมากหอมจะหอม
ปีมา ว่าจะวนเวียนเปลี่ ยนนะ
หอมเป็นพิเศษผู้ใดต้องการพันเข่าเด้อของอำนาจเจริญ
สาธุ สา ธุ ให้ได้มาอยู่ใกล้ได้มาพ่อความสกุ
หอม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 ข้าวพันข้าวหอมมะลิ
ล สวาชาตินั้นก็ได้ความสกุลปกพญา
วสัน สุดยอดความหอม
ผู้ทำสา แม่นสวา
แผนกอาหารจ้ะแผนกอาหาร กลุ่มนี้ล่ะกลุ่มได้บุญหลายค่ะพี่น้องค่ะ กลุ่มได้บุญหลายบุญหลาย เมื่อแน่จริงเฮ็ดบ่ได้เด้แนวกินนี่ กับข้าวซัวสิกุ้มพี่กุ้มน้องก็สิกุ้มเบิดบ้านเบิดตำบลจักเพิ่นหาหน่อยหาหลายเฮามีหน้าที่เฮ็ดนั่นคือหน้าที่ของเพิ่นรับแขกรับผู้รับคนสุดยอดของแม่บ้านของบ้านนี่ตำบลนี่หมู่บ้านนี่นะฮะทีมงานบ้านสุดยอดเลยค่ะ
ลาโยมเอ้ เพิ่นว่าบุญบุญนี่เป็นขอ
ขามักขมิ้นเบิดทุกคน
งวอ
ปาดแย่ข่อย
นนะนี่ละ
แย่หนูถามแน่บักพร้าวนี่เอาไปขูดตลาดหรือว่าขูดเอง
เองค่ะ
ปาดทุ
เพื่อ
ปาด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 ขูดเอง
หาคนหกคนแต่ปั้นแล้วขูดแล้วมาปั้นนี่เลย
พันนาเตียน ในผลเขตจักรวาล
ปั้นแต่ตีสาม
โอ้
ยังไม่ได้เศร้าปั้นอยัง
ยเฮ็ดข้าวต้มพร้อม
แมน
ข้าวต้มผัดพร้อมเอาไว้เทศแกงบ่นี่
แกง
คนแกงใส่กะทิสดนะคะของแท้ของแท้ บ่ได้ใส่กระป๋องจักเม็ดเลย
ถึง
อืม
มีลาบ้านวัดทุก
สุดยอดเลย
ผู้ขอหัน
นี่นี่เด้อจังซี่เฮามาบ่ทันตอนขูดว่าเฮาก็สลาดพอสมควร
ว่าสั่นเหลือ
เฮามาตอนขูดเฮาสิได้เฮ็ดนะเฮาก็เลยมาตอนได้ปั้นนี่ล่ะเออ อันนี่ล่ะ ใส่มือสดๆเฮานี่ล่ะปั้น พอยังไงเราก็ไปทำสุกอยู่แล้วเราไปทำสุกอยู่แล้วเนาะอ่าเสียงให้พรก็ให้ไป ฟังทั้งนี้ให้พรด้วยทำงานด้วยพุ่นนะคะมักขมิ้นจะพี่น้องคะ
อะไรคะ
เอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะอย่าลืมเด้อน้ำปลาเด้อล่ะน้ำปลาน้ำรองคอ
ว่าใส่แม่นบ่ได้เด้อมันสิบ่ได้ซีม
เอ้ยสุดยอดสุดยอดใส่โดดเอาเต็มที่ตามสบาย เออ <laughs> น้ำรองคอดิ <laughs> อันนี้กำลังเฮ็ดแกง แกงเผ็ด
ไล่ให้ไผเบิ่งเรา
อ่าสุดยอดนี่ แผนกย่าง
อันนี้หมูกรอบค่ะ
เฮ็ดหมูกรอบก็เป็นเด้พี่น้องค่ะบ้านนี่บ้านอันนี้เฮ็ดหมูกรอบก็เป็นเด้อค่ะ
บ้านได้ค่ะ
โอ้บ้านไอ้วังแคนหมู่หยังก็ฮะ
หมู่สาม
โอ้หมู่สามบ้านวังแคนหมู่สามตำบลกุดประลุก
ใช่
อำเภอในเมียง
อำเภอในเมียง
อ่าจังหวัดอำนาจเจริญเด้อผู้นำมาไก่เด้อ ผู้มาก็ได้
มากมาก
บ้านเก่าของสาวพอเจริญผ้าเลาะนี่แหละจ้าผ้าเลาะเลาะมุมนั้นมุมนี้เลาะหนึ่งเลาะสองเลาะสาม
ของเองแม่นบ่
เลาะสี่จ้าสาวพอเจริญผ้าเลาะสี่จ้า เลาะสี่จ้า โอเค ขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้สาวพรเจริญผ้าเลาะนำเนเด้อจ้า สวัสดีจ้า